สวัสดีครับ
ทวีดัต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค พวกเราจะมาสอน สร้าง เอ้ยเสกดิ เสก command กันนะ เริ่มจากเข้าไปก่อนเลย อืม นี่แฮกเกอร์ เข้ามาแฮกเกอร์ทีนี้ ชื่อแฮกเกอร์โห นี่เป็นแฮกเกอร์จริงไหมเนี่ย
ไม่จริง
เอาไม่จริงเหรอ
แต่ชื่อแฮกเกอร์
ชื่อ ชื่อแฮกเกอร์เฉยๆ โอเค เข้ามาแล้ว
เย่ วิซัมบี้ดำสับ
อันนี้คือแบบเข้า map ใคร
โอ้ย
ก็ได้นะ เอาเอาอะไรเนี่ย
หนีหนีหนี
โอเค มาเลย
หนีครับหนี
เดี๋ยวนะ โอเคผมจะมาสอนการ
เราอยู่ในบ้าน อยู่ที่บ้าน
เสก command นะ เออ เสก command เลย มันก็แบบว่าวิธีง่ายง่ายโอเค พิมพ์ตามผมเลยนะ นั่นก็คือ เดี๋ยวเดี๋ยวมาหน่อยดิ โอเค อ่า แล้วก็ G I V E โอเค แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็นี่ แล้วก็ A เว้นวรรค แล้วก็พิมพ์คำว่า command แล้วก็อันนี้ แล้วก็ B O O เดี๋ยวก่อน B L
บี แอลโอ
C K นะ แล้วก็
ต้องรอ
อ่า นี่ไง มาแล้วนี่ นี่ไงเสก command บล็อกโคตรง่ายเลย
อืม
แต่มันจะวางไม่ได้นะ
ถ้าอยากให้ครบ
แต่มันจะวางไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใช้
ถ้าอยากจะทำให้
ให้มันวางได้อะให้มันบอกว่าว่าเอา
ให้มันมีหกสิบสี่
ฮ่ายน้ำยาหมด เดี๋ยวกินกัน อ้าว นี่ไม่ใช่นี่ นี่ไม่ใช่เนยวิชั่น โอ้
ในวิชั่น
ย
ฝึก
อันนี้ต่างหากในวิชั่น นั่นไง โอเค ถ้าอยากให้มันวางได้ใช่ไหม คุณต้องปรับเป็น เดี๋ยวนะ เร็วๆหน่อยสิแหลกอีก โอเค นี่ให้โอ๊ยเอาแหลกนี่ไง วางได้ละ เห็นบ้านแล้วมันก็พิมพ์ได้ด้วย
แต่ถ้าปรับไม่ได้คือไม่ได้
ถ้าปรับโหมด Survival มันจะพิมพ์ไม่ได้นะ เออ อันนี้ command ของจริงเลย
มีตังค์ เลยยังไม่ปรับ
แล้วก็ผมจะมาสอนทำ เอ่อ ทำสอนสอนเสก เอ่อ เสก บล็อก
จุดพูดก่อน
มาแล้ว ผมจะมาก็มาก็จะมาสอนแบบว่าสองสอน สองอย่างเลย ก็คือเสก command block กับเสกบล็อก barrier บล็อก barrier มันคือแบบว่าเป็นบล็อกที่
ล่องหน
ใช่เป็น
บล็อกล่องหนอะ
ใช่ มันคือบล็อกล่องหน
ทุบแปลงไม่ได้
ซึ่ง มันก็แบบว่า
เอาลืมเอา
โคตรง่าย นั่นก็คือ ที่เหมือนเดิมเลยแต่มันมันไม่ใช่ command นะ
ลบคอมมานด์ออก
V E แล้วก็นี่นี่แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ B A R R เห็นไหมครับ
B I
ข้างล่างตรงนี้มันจะเป็นสีแดงๆ แล้วก็ I E R แค่นี้แหละ แล้วก็ อ่ะ นี่ไง มาแล้ว นี่ไง โอเค ซึ่งถ้าวางแล้วมันจะล่องหนเลย เห็นไหม
อุ้ยอย่า
มันจะแบบว่าล่องหนอะ
อย่า อย่าเข้ามา
แล้วมันก็ขุดไม่ได้ด้วยเหมือน command อะ command มันก็ขุดไม่ได้ดูดิ ขุดไม่ได้เลย pickaxe ก็ขุดไม่ได้
มีตังดูมันตีดิ มีตังดูมันตี มันตีเหมือนคน คนที่เล่นเลย
พอแหละ เออ มันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ไม่ บล็อก barrier อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย บล็อก barrier มันอยู่ตรง อ๋อ นี่ไง นี่มันขุดไม่ได้เลย โอเค ก็จำลองไปสองอย่างแล้ว แล้วตอนนี้ผมจะมาสอนให้เสกของนะ นี่เสกของมันได้มาได้นะ G I V E เหมือนเดิมเลย นี่ แล้วก็เห็นไหมครับ มันจะมีทั้งให้เลือกพิมพ์ ตามมันนะ แต่ ผมจะเลือกอะไรบางอย่างก่อน ดูซิมันจะได้หรือเปล่า โห เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ ไม่ได้นี่ อ๋อ มัน มันคืออะไรก็ไม่รู้อะ เออเออโอเค
มีตังเห็นเราไหมเราถืออะไรอยู่
ไหนไหนไหน ถือ ถือตรงนี้ได้ด้วยแล้วเนี่ย
ลองถือดิ
โอ้ยหิวหิว เดี๋ยวกินก่อน
ฝากกินครับ ของเกือบเต็ม
โอเค ก็ เดี๋ยวนะ
ทิ้งแป๊บ